ทีนี้เราจะพาทุกคนมาที่โรงเรียน Tokyo Galaxy ค่ะ ตอนนี้กำลังฝึกพูดกันเลยค่ะ
เขามีคลาสเยอะมากแล้วก็
อืมอืม
คลาสเหมาะกับเรามาก
พี่ๆ staff ที่โรงเรียนนะคะก็น่ารักทุกคนแบบช่วยเหลือทุกเรื่องเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรากลับมาพบกับตาม JS ไป Japan นะคะ EP นี้เราจะพาทุกคนมาที่โรงเรียน Tokyo Galaxy ค่ะ ตั้งอยู่ในโตเกียวเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ เข้าไปดูโรงเรียนกันค่ะว่าบรรยากาศโรงเรียนเป็นยังไงนะคะ โรงเรียนนี้เขาบอกว่าสามารถจุนักเรียนได้ถึง 1,000 คน แล้วก็มีนักเรียนจากหลากหลายชาติมากๆนะคะ มาเรียนที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเดินพาเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ ตั้งแต่ตอนที่พี่นัทเดินมาจนถึงหน้าโรงเรียนนะคะ ก็คือสถานีมาถึงโรงเรียนเนี่ยประมาณ 7 นาทีนะคะ 7 นาทีก็คือสถานีที่ใกล้ที่สุดเนี่ยก็คือคาบายาโจนะคะ บรรยากาศของโรงเรียนนี้เนี่ยด้านหลังหรือว่าด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นตึกนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นตึก คนก็จะทำงานกันนะคะ ไม่ได้เป็นบรรยากาศที่พลุกพล่านแบบเหมือนแบบลงมาปุ๊บเป็นแบบคนเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงแบบโคโรนาเราก็จะมีขั้นตอนการตรวจต่างๆนะคะ แล้วก็ชื่อโรงเรียนเลยนะคะ Tokyo Galaxy Japanese Language School ค่ะ จริงๆ อันนี้เป็นตึกใหม่นะคะ เมื่อก่อนจะเป็นอีกตึกหนึ่งที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้โรงเรียนบรรยากาศก็เลยดูแบบใหม่ๆนะคะ น่าเรียนมากๆนะคะได้ยินเสียงไหม นะคะ วันนี้ตอนคลาสเช้ายังไม่เห็นน้องๆเลยนะคะ เมื่อกี้ขึ้นไปดูแล้วส่วนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาตรงนี้นะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นในส่วนของบริเวณอุเคสึเกะนะคะ ก็จะมีคอยให้ support น้องๆนะคะ support นักเรียนต่างชาตินะคะ เวลาเรามีปัญหาอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิต การเรียนนะคะ หรือว่ามีเป้าหมายอยากจะเรียนต่อทำงานต่างๆ ก็สามารถมาปรึกษาเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะก็เจ้าหน้าที่ก็น่ารักมากๆนะคะ ก็ยินดีต้อนรับน้องๆพอเดินเข้ามาก็จะเจอเลยนะคะ ใครที่แบบมีปัญหาอะไรก็สามารถมาปรึกษาพี่ๆเขาได้เลย มีบอร์ดเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วพอเราสังเกตจากหลายๆวิดีโอนะคะ ทุกคนก็จะมีบอร์ดในส่วนของแบบ ข้อมูลของนักเรียนที่สามารถบรรลุตามเป้าหมายของตัวเองได้นะคะ อย่างอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของเรียนต่อปริญญาโทนะคะ ก็จะมีนักเรียนคนไหนบ้างที่สามารถต่อปริญญาโทได้นะคะนี่มีวาเซดะไดกัคุด้วยนะคะ ก็คือมหาวิทยาลัยวาเซดะนะคะ มีวาเซดะ คิวชูนะคะโกเบนะคะ โอ้โห เยอะมากเลยนะคะสำหรับปริญญาโท ต่อมานะคะ ก็จะเป็นมหาวิทยาลัย เยอะมากนะคะ 1 2 3 4 5 5 แถวเลยนะคะ ที่น้องๆสามารถสอบเข้าได้นะคะ จริงๆ โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่แบบเน้นให้น้องๆเนี่ยเรียนเพื่อไปศึกษาต่อด้วยนะคะ เขาจะมีหลักสูตรเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัยค่ะ แล้วก็ในส่วนของเซนมง 1 2 3 4 5 มี 5 แถวเลยค่ะ เซนมงก็จะมีทั้งเซนมงด้านทำอาหารนะคะ อย่างอันนี้ซูจินะคะเป็นเซนมงด้านการทำอาหาร แล้วก็มีเซนมงนะคะนิฮงโกกาคุอินนะคะ หรือว่า NEC ค่ะ ที่ทาง Jeducation ก็ติดต่ออยู่เหมือนกัน แล้วก็ต่อไปในเรื่องของการหางานนะคะ ทุกเป้าหมายจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นหางานเรียนต่อเซนมงเรียนต่อมหาวิทยาลัยเรียนต่อปริญญาโทนะคะ ครบมากๆนะคะ คือโคโรนานี่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับเป้าหมายของแต่ละคนเลย ทุกคนสามารถสำเร็จเป้าหมายได้ถึงแม้จะมีโคโรนาได้เหมือนกันนะคะมีน้องนักเรียนไทยด้วย โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราขึ้นมาถึงชั้น 2 แล้วนะคะ ซึ่งชั้นนี้นะคะ เราก็จะเจอห้องพักของอาจารย์อย่างที่เมื่อกี้พี่เนิร์ดบอกไปแล้วเนอะว่าชั้นนี้จะมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศห้องพักอาจารย์นะคะ เราก็จะมีแบบอาจารย์นั่งทำงานนะคะ ปกติเลยนะคะ จะเป็นห้องทำงานของอาจารย์นะคะ น้องๆก็สามารถที่จะมาปรึกษาอาจารย์ได้นะคะ พอเดินตรงมานะคะ เราก็เจอบอร์ดนี้เลยนะคะ บอร์ดของนักเรียนต่างชาติที่รู้สึกว่าชอบถามพี่เนิร์ดเนอะว่าแบบพี่คะหนูจะหางานพิเศษที่ไหนดีหนูจะเริ่มหางานยังไงดีนะคะ แค่มาที่โรงเรียนน้องๆก็จะเห็นบอร์ดนะคะ ในการหางานพิเศษได้เลยนะคะ จริงๆแล้วงานพิเศษที่มาอยู่ที่บอร์ดเนี้ยก็คือเขาต้องการที่จะรับนักเรียนชาวต่างชาติอยู่แล้ว น้องๆก็จะไร้ความกังวลได้เลยว่าเขาก็จะพอเข้าใจอยู่แล้วว่าเราเป็นคนต่างชาติเวลาเราไปสมัครเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างแบบใจดีกับเรานิดนึงนะคะ อย่างเช่น อันนี้ก็จะเป็นเทมปุระนะคะ เป็นเทงดงนะคะ เทนยะนะคะ รับสมัครอยู่ชั่วโมงละ 1,100 เยนนะคะ หรือว่าจะเป็นงานอื่นๆก็มีเหมือนกันนะคะ ถึงตรงบอร์ดหางานพิเศษนะคะ นอกจากตัวงานพิเศษแล้วค่ะ มันจะมีวิธีการหางานพิเศษอื่นๆด้วยนะคะ อาจารย์เขาก็จะมาเขียนแปะวิธีการหางานพิเศษอื่นๆด้วย ไม่ใช่แค่ในช่องทางเดียวนะคะ พอเดินตรงมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องสมุดค่ะ ห้องสมุดนะคะ ตรงนี้เป็นห้องสมุด อุ้ยทุกคน ด้านหน้าของอาจารย์อยู่ตรงนี้ค่ะ นะคะเวลาเราจะปรึกษาอะไรคือใกล้ชิดอาจารย์มากๆค่ะ เพราะว่าตรงนี้คือห้องสมุดใช่ไหมคะ ด้านหลังถ้าหลังกล้องไปนะคะ ก็จะเป็นที่เราไว้สำหรับเรียนหนังสือด้วยตัวเองนะคะ เรียนหนังสือด้วยตัวเองห่างจากตัวเคาน์เตอร์ที่ปรึกษาอาจารย์เนี่ยประมาณ2ก้าวนะคะ2ก้าวคือใกล้มากนะคะ เราไม่เข้าใจตรงไหนคือเดินกลับมาถามตรงนี้ได้เลย คือดีมากจริง ซึ่งตัวโต๊ะที่สำหรับการเรียนนะคะ ก็ค่อนข้างจะมีเยอะเลยนะคะ น่าจะเกิน 10 ตัวขึ้นไปนะคะ น้องๆก็สามารถมานั่งเรียนกันได้ค่ะ และในส่วนของโซนหนังสือนะคะ ก็จะมีหนังสือที่หลากหลายมากๆค่ะ เยอะมากๆจริงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิยายนะคะ หรือว่าจะเป็นของแบบว่าจริงจังเลยสำหรับใครอยากหาข้อมูลเพื่อจะเขียน research ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีเหมือนกันนี่แล้วก็คือพอเดินมาตรงนี้นะคะ นอกจากหนังสือแล้วอะค่ะ เขาก็จะมีในส่วนของเอกสาร อันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของแบบเซนมงนะคะ นักเรียนเซนมงปี 2023 เขารับที่ไหนบ้าง คุณสมบัติยังไงบ้าง คือใบเนี้ยดีมาก เมื่อก่อนพี่เนื้อก็จะแบบว่าชอบดูใบนี้นะคะ แล้วก็นะคะ นอกจากตัวโรงเรียนนะคะ ก็จะมีอื่นๆอีกค่ะ ไม่ใช่แบบแค่เซนมงนะ มหาลัย นะคะ ก็จะมีเอกสารชุดของมหาวิทยาลัยนะคะ เราก็สามารถมาหยิบดูแล้วก็ทำการบ้านได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราเดินเข้ามาในโซนของห้องสมุดเนาะ เราก็จะเดินตรงเข้ามา เราก็จะเจอบอร์ดนี้ค่ะ เป็นในส่วนของเรื่องชูชกุนะคะ วิธีการหางาน แล้วก็บริษัทต่างๆนะคะ ที่สนใจรับนักศึกษาต่างชาตินะคะ เมื่อกี้เราเห็นแล้วเนาะว่านักศึกษาต่างชาติเนี่ยสามารถได้งานในประเทศญี่ปุ่นกี่คนบ้างเป็นแถวเลยนะคะ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลต่างๆค่ะ เพื่อให้น้องๆเนี่ยได้เตรียมตัวกันนะคะว่าแต่ละที่เขาจะมีข้อมูลยังไงบ้างเพื่อที่จะเอาไปสัมภาษณ์เนาะบางคนแบบเฮ้ยไม่เตรียมข้อมูลเรื่องบริษัทเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีบอกหมดเลยแม้กระทั่งเงินเดือนนะ อันนี้ก็จะเป็นบอร์ดการหางานค่ะ ถัดมาจากข้างๆบอร์ดหางานนะคะ เราก็จะเจอการ์ตูนหนังสือการ์ตูนเต็มเลยนะคะ นอกจากว่าเราไม่ให้น้องๆอ่านในส่วนของเรื่องแค่เรื่องเครียดอย่างเดียวเนาะการเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นนะคะก็สามารถที่จะอ่านและเรียนรู้จากสิ่งที่เราชอบได้ บางคนชอบมังงะก็เลยมาเรียนภาษาญี่ปุ่น บางคนชอบอนิเมะก็เลยมาเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ การที่จะเติมเต็มความชอบแล้วก็ทำให้มีแรงบันดาลใจในการเรียนต่อไปนะคะ โรงเรียนก็จะมีในส่วนของมังงะให้น้องๆอ่านค่อนข้างเยอะเลยค่ะ หลายชั้นมากนะคะ ด้านหลังของพี่เนิร์ดนะคะ ก็จะเจอนักเรียนค่ะนั่งคัดการบ้านอยู่เลยนะคะ เป็นคนเม็กซิโกค่ะเมื่อกี้ได้มีการ say hi กันนิดหน่อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราเดินมานะคะมาแอบดูกันนิดนึงดีกว่าว่าเขาเป็นยังไงこんにちは。今何をやってますか？
あ、こんにちは。
こんにちは。今宿題ですか？
あ、漢字勉強しています。
あ、そうですか。すごいですね。練習。 <laughs> 毎日練習しますか？
あ、はい。特に漢字下手ですから。
ああ、
<laughs> あ、スペイン語で漢字使わないから。
そうですね。そうですね。私、タイから来ました。
<laughs> あ、タイ。
そう、タイが漢字がないですよ。
うん。
だから私勉強した時は毎週毎週毎回が練習しました。頑張ってください。
あ、<laughs> 頑張ります。
はい、頑張ってください。นะคะเขาก็บอกว่าประเทศเขาไม่ได้ใช้คันจินะคะ เขาก็เลยจะต้องมาเหมือนแบบฝึกฝนคัดคันจินะคะ เก่งมากนะคะ ทุกคนต้องพยายามแล้วก็จะทำได้แน่นอนค่ะありがとうございます
ありがとう、ありがとうございます。
ค่ะ ตอนนี้เราเดินขึ้นมาถึงชั้น3นะคะ ก็คือจะเจอในส่วนของโซนห้องเรียนต่างๆค่ะ ซึ่งโซนห้องเรียนคือจะบอกว่าบรรยากาศที่นี่ดูค่อนข้างน่าเรียนไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะใช้สีเหลืองๆหรือเปล่านะคะ หน้าห้องเรียนนะคะก็จะมีตู้นะคะจิโดฮัมไบกินะคะสำหรับน้องๆเวลาพักเบรกนะคะ ก็มาสามารถซื้อน้ำรับประทานกันได้นะคะ ก็จะมีโต๊ะเล็กๆนะคะไว้ให้นั่งออกมานั่งคุย จะได้เปลี่ยนบรรยากาศในการเรียนค่ะ ห้องเรียนนะคะ จากชั้นนี้เนี่ยจะมีห้องเรียน 4 ห้องนะคะ 4 ห้อง ห้องแรกแล้วก็ในส่วนระหว่างห้องอะค่ะเราก็จะเจอในส่วนของบอร์ดนะคะ ซึ่งบอร์ดก็จะมีในส่วนของกิจกรรมต่างๆนะคะที่มีในโรงเรียนนะคะ เป็นกิจกรรมว่าวันที่เข้ามาถึงเราจะมี placement test วันไหน มี orientation วันไหน มีพิธีเปิดการศึกษาวันไหน ก็จะติดไว้ทั้งปีเลยนะคะ แล้วก็ยังจะมีในส่วนของเรื่องของการหาที่พักนะคะสำหรับน้องๆที่มาอยู่นานแล้ว หรือว่าอยู่แล้วอยากจะเปลี่ยนที่พักนะคะ ก็จะมีข้อมูลในการหา ด้วยนะคะว่าที่พักเป็นยังไงราคาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกฎต่างๆในการใช้ชีวิตอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ จริงๆโรงเรียนละเอียดมากนะคะ มีทุกอย่างเลย เมื่อกี้ขึ้นมาแต่ละบอร์ดก็คือมีแบบ story ของแต่ละบอร์ดชัดเจนมากๆนะคะ ถัดมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องเรียนแบบมีออนไลน์นะคะ นักเรียนที่ได้รับทุนจากกระทรวงศึกษาธิการที่ญี่ปุ่นนะคะ เป็นการเรียนออนไลน์เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนจะมาเรียนที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็เรียนตรงห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศในห้องเรียนค่ะ จะถ่ายเห็นแวบๆนะคะ เห็นว่าเรียนเป็นยังไงบ้าง ก็ห้องสุดท้าย ตอนนี้กำลังฝึกพูดกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราขึ้นมาอยู่ที่ชั้น 5 นะคะ ซึ่งชั้นนี้คุณเล็กอาจจะเสียงเบาลงนิดนึงนะคะ เพราะว่าทุกห้องเนี่ยเขาจะเปิดประตูเรียนเพื่อป้องกันเรื่องของไวรัสโคโรนานะคะ พอเราขึ้นมาถึงชั้น 5 เนี่ย อย่างตอนแรกที่เธอแจ้งไปเนี่ย ก็คือจะเป็นส่วนของ student lounge นะคะ เป็นที่แบบน้องๆจะมารับประทานอาหารกันนะคะ แต่ว่าเนื่องจากในช่วงนี้ทางอาจารย์นะคะ เขาก็ไม่อยากให้น้องๆนะคะ รับประทานอาหารในโรงเรียนนะคะ ก็จะไม่ได้เปิดเป็น lounge ให้ แต่ว่าเนื่องจากว่าตัวโรงเรียนนะคะ เขาก็อยากจะจัดเป็นห้องเรียนที่มีขนาดที่กว้างขึ้น มีการเว้นระยะที่ถูกต้องนะคะ เขาก็เลยนำเล้าค่ะมากั้นเป็นห้องนะคะ แล้วก็เปิดเป็นห้องเรียนให้กับนักเรียนค่ะ ซึ่งบรรยากาศในห้องเรียนคือดีมากๆค่ะ เว้นระยะกันแบบดีมาก แล้วก็บรรยากาศน่าเรียนมากๆ เดี๋ยวเราแวบผ่านๆให้ดูนะคะ ตอนนี้ค่ะ มันก็จะมีกำแพงนะคะ จริงๆทุกคนถ้าสมมติว่ามาในช่วงที่ โคโรนาดีขึ้นแล้วนะคะ กฎระเบียบที่มันแน่ชัดมากขึ้นแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นเราไปนั่งกินอาหารได้นะคะ ห้องเรียนดีมากเลยอ่ะ ถามได้ไหมว่าทำไมถึงเลือกที่นี่ พี่เขาแนะนำหรือยังไง
เหมือนเปรียบเทียบจากหลายๆที่อะค่ะแล้วก็ค่าเทอมโอเคแล้วก็ทำเลของโรงเรียนโอเคด้วยก็เลยเลือกที่นี่
ก็คือตอนแรกสนใจอยากเรียนที่ KO ค่ะตอนแรกเลยก็แล้วตรงเนี้ยก็อยู่ใกล้
อืมอืม
KO ด้วยแล้วก็เห็นว่าที่นี่เด่นเรื่อง business ด้วยแล้วเราก็เรียนจบทางนี้ก็เลยรู้สึกว่า
อืมอืม
ตรงนี้น่าจะตอบโจทย์ในหลายๆเรื่องเลย
อืมแล้วยังไงพอตัดสินใจมาเรียนแล้วรู้สึกโอเคไหม
โอเคมาก
โอเคค่ะหรอทำไมถึงโอเคมากมีอะไรที่รู้สึกประทับใจถึงที่ว่าพูดว่าโอเคมาก
สำหรับบีบีคิดว่าเขาเลือกคลาสเขามีคลาสเยอะมากแล้วก็คลาสเหมาะกับเรามากแบบว่า
อืมอืม อืมอืม
อย่างเราเนี้ยเราเป็นคนที่เรียนด้วยตัวเองอะไรเงี้ยค่ะเราก็ไม่รู้ว่าเราต้องอยู่ระดับประมาณไหนอะไรเงี้ยเขาก็
ค่ะ อืม
มี test ให้ก่อนแล้วก็เอาเราไปลงแบบตรงจุดมากว่าตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อืมแล้วของเราอะ
เหมือนกันค่ะแบบเขามีคลาสให้เลือกเยอะอย่างตอนแรกหนูมาถึงอะค่ะแบบไม่มั่นใจเลยว่าจะอยู่ในคลาสนี้ได้ไหมเพราะมันรู้สึกเรารู้สึกว่ามันยากแต่เซก็จะคอยแบบทำได้ทำได้ค่อยๆเรียนไม่ได้ตรงไหนก็แบบมาปรึกษาเซได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พี่ๆ staff ที่โรงเรียนนะคะก็น่ารักทุกคนแบบช่วยเหลือทุกเรื่องเลยอะไร
มีหนังสือเรียนมาให้ดูไหมคะที่วันนี้มีเอามา
มาก
ขอดูหน่อยขอยืมดูหน่อย
ไหมขอดูหนังสือเรียนหน่อยได้ไหมคะ
อืม
แต่แบบเขินนิดนึงนะฝนตก
เดี๋ยวดูซิว่าเด็กไทยจะโน้ตหนังสือเรียนขนาดไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืม
ไม่เอามาแล้ว
ดูซิว่าตั้งใจเรียนได้หรือเปล่า
อุ้ยลืมไม่เอามาแล้วค่ะ
โอ้ไม่ได้ดูหนังสือแล้ว
ไม่ถ่ายไม่ซูมไม่ซูม
ไม่ทันแล้วนะคะ
ไม่ซูม
อ๋อจะเป็นหนังสือของโรงเรียนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เราอยู่ห้องไหนระดับเดียวกันปะคะ
ไม่ค่ะของหนูเป็น I1 ค่ะก็จะแบบต่ำกว่าประมาณระดับใช่
Intermediate ใช่ค่ะ Intermediate นะคะก็จะเป็นหนังสือของทางโรงเรียนเลยนะคะเท่ากับว่าตอนเรียนมาเรียนมินนะมาปะ
เรียนหนูเรียนมาจากไทยมิด
เป็นมินนะ
ใช่เป็นไงนะ
อ๋อแล้วรู้สึกว่าโรงเรียนหนังสือมินนะกับหนังสือโรงเรียนเป็นยังไงต่างกันไหม โอ้ยหนังสือมินนะอันนี้ไม่มีอธิบายอะไรเลยเป็นญี่ปุ่นล้วนทั้งหมด
เหมือนต้องเน้นจดเอาเองแล้วแบบเซก็อาจจะให้แบบเป็นการบ้านว่าวันนี้ไปหาศัพท์มาก่อนนะว่าศัพท์ตัวไหนที่ไม่รู้วันต่อมาเรียนจะได้เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วมันต่างกันยังไงอ๋อ
มันจะมีบุญโปดอกไค
บุนโปโดไกแล้วก็ไควะนะคะเขาก็จะแบ่งเป็นในส่วนของ skill ด้านต่างๆหมดเลยเนาะอืม
มีเรียนส่วนใหญ่เป็นดอกไค
เอ้ยของบีเป็นเหมือนของพี่เนิร์ดคล้ายๆอย่างเงี้ยพี่เนิร์ดก็จะเรียนอย่างเงี้ยเออ
อันนี้เป็น feel ดอกไข่ค่ะเขาจะมีแบบอ่ะดอกไข่วันนี้เราจะมีคันจิตัวนี้นี่แล้วก็มีสอบวันละห้าตัวอะไรเงี้ยค่ะ
สอบวันละห้าตัว
อืม
ใช่
คัดปะสอบคัดปะ
ใช่ <laughs> แต่วัน้เนี้ยมีสอบ10ตัวเพราะว่าเมื่อวานเป็น
โอ
class test ค่ะ
อืมอันนี้หนังสือเรียนน้องนะ
อืม
ใช่
คะ
แล้วก็ที่บอกว่าแยกก็จะเป็นแบบมีให้เรียนเลือกเรียน
อืม อืมอืมอืม
N JLPT N 3 N 2 N อะไรเงี้ยค่ะ
อืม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 ค่ะ
ของบีเลือกเป็น N 2แต่แบบโหดมากเลยอ่ะพี่เนิร์ด โหดมากเออ
เอ้ยมันก็ต้องทักวันหนึ่งทุกคนก็ต้องผ่านมาอ้าวทำไมอันนี้คือเขาแจกในชีตในแบบนี้เหรอคะหรือว่ายังไง
ก็ต้องโหด ประมาณ เขา เขามีหนังสือค่ะแต่ว่าบีให้แบบ
เราก็สแกนใช่ไหมก็เหมือนพี่เนิร์ดเรียนประมาณนั้นเหมือนกัน
อืม
น้องก็จะเป็นแบบว่าไฮเทคขึ้นนะคะสมัยนี้ทุกคนจะใช้ iPad นะคะ
ค่ะก็
こんにちは。Tokyo Galaxy の堀井です。タイの皆さん、進学や就職、ね、しっかり勉強したい人、いろんな人、皆さんお待ちしています。
โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ โรงเรียนน่าเรียนใช่ไหมคะทุกคน ก็วันนี้นะคะพี่เนิร์ดพาชมโรงเรียน Tokyo Galaxy เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ พี่เนิร์ดมาสรุปให้ฟังละกันว่าโรงเรียนเป็นยังไงบ้างนะคะ ข้อที่1เลยก็คือโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่เรียกว่ากับโคโฮจินนะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่เหมือนจดทะเบียนในนามกระทรวงศึกษาธิการนะคะ มี ผลเขาเรียกอะไรอะคะมีประโยชน์นักน้องๆที่มาเรียนนะคะได้รับประโยชน์เหมือนกับน้องๆที่เรียนมหาวิทยาลัยหรือว่าน้องเรียนที่เรียนเซนมงเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวพี่เนยค่อยไปพูดในคลิปหนึ่งละกันว่ามันมีความละเอียดยังไงบ้างนะคะ ส่วนข้อที่2เนี่ยก็คือโรงเรียนเนี่ยมีการ support น้องๆทุกเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นทำงานเรียนต่อในระดับสูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปตรีปโทหรือว่าเซนมงนะคะ จากที่ดูบรรยากาศแล้วเนี่ยเห็นไหมอาจารย์เขาใส่ใจนะคะ ข้อมูลทุกบอร์ดมีข้อมูลครบทุกอย่างนะคะ ดังนั้นเนี่ยที่น้องๆมาเนี่ยก็ที่ ทุกเป้าหมายเลยก็จะสามารถได้รับการ support ที่อย่างอบอุ่นมากๆนะคะ ส่วนข้อที่ 3 นะคะก็คือในส่วนของโรงเรียนนี้ค่ะจะมีหลักสูตรที่เป็น business นะคะ อย่างเมื่อกี้ที่ถ้าน้องๆได้เห็นสัมภาษณ์ของพี่บิวไม่ใช่นะคะพี่บีนะคะ พี่บีเนี่ยก็จะบอกว่าที่มาเรียนที่นี่ได้เรียนแบบมีคลาส business ด้วยก็เลยเลือกมาเรียนที่นี่นะคะ เพราะว่าตัวเองเรียนด้านนี้มานะคะ ที่นี่ก็จะมีคลาส business เป็นห้อง A กับห้อง B ด้วยนะคะ ใครที่สนใจอยากจะเรียนแนว business ไปต่อยอดเพื่อการทำงานนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะ ก็จริงๆวันนี้วันอากาศดีมากนะคะ welcome มากๆที่ได้มาที่นี่นะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้เจอน้องๆทุกคนมากๆนะคะน้องๆน่ารักทุกคนเลยนะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องๆจะ happy นะคะแล้วก็มีความสุขกับการเรียนที่ญี่ปุ่นค่ะ ไว้ครั้งหน้าตาม JS Japan จะไปที่ไหนกันต่อนะคะ ติดตามชมด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ หรือว่าถ้าน้องๆดูช่องทางไหนก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ